จะมา
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอรีวิวแอปที่มีชื่อว่า TV on Tablet เนี่ยไปชมเลย ขั้นแรกเข้าไปที่ Chrome Web Store แล้วพิมพ์คำว่า TV ในช่อง Search นะฮะ โดยต้องพิมพ์เป็นภาษาไทยต้องหน้า Chrome Web Store เป็นภาษาไทยนะ เจอแล้วใช่อันแรกเลยก็เปิดไป
หาใครมาคุ้มมากกว่า
แล้วก็ติดตั้งมันลงไปในเครื่องได้เลย
อีกสักที
แล้วมันก็จะเด้งออกมาในหน้าถัดไป ก็กดเปิดไปเลย มันจะมีให้ทั้งอ่านหนังสือพิมพ์ และดูทีวีฟรี และทีวีเสียตังค์ อันนี้เช่นนี้ช่อง 5 นะฮะททบ 5 นี่ M c o t ลิสกินออไม่ใช่โฆษณาแล้วนะ แล้วก็นี่ฮะเมื่อกี้ M c o t แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปฮะPanda Channel เจ้าติงจ่าลองดู Panda Channel กันหน่อยนะ
จะไม่ไปไหน จะไม่เจ้าชู้เลยฉันรับรองใช่ไหมจะ
มาอ่านหนังสือพิมพ์ข้างล่างคราวนี้อ่านของคมชัดลึกแล้วกัน อะไรเนี่ยซากคสบก มั้งมองไม่เห็นฮะ ก็เปิดไปฮะ เนี้ยก็จะมาก็จะเด้งไปในเว็บของคมชัดลึก แล้วก็ดูไป แอปนี้ก็มีไว้เล่นขำๆหนุกๆนะครับ ก็ไม่อยากดูไปแล้วเครียดกันนะ <laughs> เนี่ยขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีก็ขอขอบคุณมากครับ
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้ หวังไว้แค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชาย